สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับปู่จันทร์ครับ ล่าสุดครับ แกก็บอกเลขหลายๆคนนะครับเนาะคือ 78 เลขล่าง งวดนี้ครับ ปู่จันทร์เพิ่นมาฝัน ว่าเพิ่นน่ะได้ไปนอนอยู่ใน ป่าครับ ได้ออกไปธุดงค์ และก็ได้ไปเจอเพื่อนครับ ที่ว่าเป็นพระเหมือนกันครับ ซึ่ง ท่านเป็นพระอีกคนหนึ่งครับ ก็ไปเป็นพระธุดงค์เหมือนกันครับ แต่ บัดพอไปนอนไกลๆกันครับ รู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็น สักครู่หนึ่งครับ พระรูปนั้นครับ แกมรณภาพไปนานมาก จนเห็นให้ปู่จันทร์ครับขนคิงลุกยาวเลยครับ ในความฝันได้ แล้วก็พระรูปนั้นครับ บอกเลขกับปู่จันทร์ครับ3ตัวตรงครับเม็ดเดียวหางเดียวเลยครับ เราเมืองนะครับ1 เมษายน 67 อาจจะมาก็ได้ หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วปู่จันทร์เพิ่นมาฝันครับ มาฝันว่าตัวของปู่จันทร์เอง ได้เก็บของ ได้เก็บบงเก็บบาตรเก็บไอ้ หลายอย่างครับ เพื่อที่จะไปปักกลดอยู่ในป่า ความฝันได้เพิ่นย่างเข้าไปในป่าครับ เดินเข้าไปในป่าลึก เดินเข้าไปในป่าลึกผ่านหมู่บ้านนั่นผ่านหมู่บ้านนี่เข้าไปในป่าใหญ่ครับ แล้วก็ เมื่อยมานี่ ช่วงเวลาประมาณสัก4 โมงเย็นเพิ่นว่าในความฝัน แล้วก็มันค่ำ กะว่าจะเข้าไปในหมู่บ้าน แต่คิดว่าน่าจะเดินเข้าไปไม่ไหว เพิ่นก็เลยครับ จะขอ อธิษฐานปักกลดอยู่ตรงนั้น เพิ่นก็เลยปักกลดครับ บัดพอปักกลดแล้ว จู่ๆมีพระธุดงค์รูปหนึ่งครับย่างมา แล้วก็ มาบอกกับปู่จันทร์ครับ บอกว่า ท่านท่านท่าน ผมขอปักกลดข้างๆท่านได้บ่ ซึ่งปู่จันทร์แกก็เป็นพระ แกก็บอกว่า เชิญครับหลวงตา ก็ให้หลวงตาครับปักกลดข้างๆของปู่จันทร์ ปู่จันทร์บ่ได้ปักกลดข้างต้นไม้ใหญ่แต่ว่า หลวงตารูปนั้นครับ มาปักกลดตรงที่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ บัดพอปักกลดแล้วครับ จนเวลาประมาณสัก เกือบ5 โมง 6 โมงเพิ่นกับพากันนั่งสวดมนต์ทำวัตร บัดพอสักดึกๆครับประมาณสัก2 ทุ่ม เริ่มจะจำวัดเริ่มนอนครับจู่ๆครับมันมีลมครับ ลมหวนนี่แหละ แล้วก็มีกลิ่นอะไรครับเหม็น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 ครับเหม็นเหม็นเหม็นมากเลยแหละ ตามดังของปู่จันทร์ หลังจากนั้นครับ ปู่จันทร์แกก็ นั่งภาวนานั่งสมาธิก็ แกก็พยายามจะข่มใจเนาะแต่ว่ามันข่มใจไม่ได้จริงคือมันเหม็นเหม็นมากเหม็นเหมือนกับอยู่ในดั้งห้อยล่ะ แกก็เลยแบบว่าทนไม่ไหว แกก็เลยแบบลืมตามองซ้ายมองขวาสินะแกก็เห็นแบบตะเกียง ไม่ใช่ธูปไม่ใช่เทียนนะแต่ว่าเป็นตะเกียงครับ ตั้งอยู่ต่อหน้าต่อตาของหลวงตาท่านหนึ่งครับ แล้วก็เหมือนกับไฟมันจะสว่าง เห็นชัดเจนมากเลยครับ ว่า อยู่ในกลดนะครับ อยู่ในกลดน่ะคือ เป็น หลวงตารูปนั้นจริง แต่ไม่ใช่หลวงตาที่มีชีวิตอยู่ คือเป็นศพเป็นแบบเนื้อตัวแห้งเหี่ยวหมดเลยครับ แต่ว่ามีกลิ่นเหม็นออกมาเลย ซึ่งหลวง ปู่จันทร์ครับ แกขนคิงลุกยาว แต่แกก็ไม่กล้าออกจากกลด บ่กล้าย่างออกจากกลดเลยครับ แล้วจู่ๆครับเสียงก็ออกมาครับ บ่ต้องกลัว บ่ต้องกลัวผมดอกหลวงพี่ประมาณนี้ครับบ่ต้องกลัวผมดอกหลวงพี่บ่ต้องกลัวผมดอกท่านประมาณนี้ครับ ผมแค่อยากมีหมู่ ประมาณนั้นครับ ซึ่งปู่จันทร์ขนคิงลุกจนอยาก สิแบบย่างที่จะได้ก็ไปครับ ขามันเป็นตะคริวหมดเลยสินะ สักพักหนึ่งครับ แกก็แบบนั่งแบบสมาธิแบบนั่งแบบ แข็งขาแข็งมือแข็งเลยครับ อยู่ในนั้นแหละจนประมาณเกือบ จนแจ้งเลยครับ ไม่ได้นอนถึงสว่างเลยนะ หลังจากสว่างเสร็จปุ๊บ หลวงตานั้นครับ แกบอกว่า แกหิวข้าว แกอยากฉันข้าว แต่ว่าร่างกายแกเหมือนกับมีแต่กระดูกนะ แต่แกพูดออกมาครับว่าแกอยากฉันข้าว ซึ่งปู่จันทร์ครับ ตอนกลางคืนน่ะแกกลัว แต่ว่าหลังจากที่ว่า ฝ่าสว่างมาก็คือปู่จันทร์แกรู้สึกว่าแกจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่มันมา แกก็ ต้มข้าวต้มหยังสิครับต้มมาม่าเฮ็ดปลากระป๋องครับ แกก็เลยนำข้าวส่วนหนึ่งครับ แบ่งไว้ให้ตัวเองนำอีกส่วนหนึ่งครับ ไปถวายให้กับหลวงตารูปนั้นครับ แกก็ยกให้ถวายหันครับ แกก็เห็นหลวงตารูปนั้นครับ ว่าเป็นรูปร่างเหลือแต่กระดูกครับ แกก็ถวายให้ แกก็ถวายให้เสร็จปุ๊บแกก็มานั่งฉันด้วยตัวเองครับมานี่ หลังจากที่ว่าหลวงตารูปนั้นฉันครับ ฉันเสร็จครับ หลวงตารูปนั้นครับ หายแวบไปเลยครับ ไม่เจอ อะไรทั้งนั้นครับ แม้แต่กระทั่งกลด ทั้งรูปร่างทั้งบาตรทั้งอะไรครับ ไม่เจอ เจอแค่ ข้าวที่ว่าปู่จันนำไปถวายให้ เจอแค่นั้นครับ ปู่จันว่าอู้ถือผีหลอก คือผีหลอกจังๆเลยล่ะ ผีพระธุดงค์ครับ หลังจากที่ว่าปู่จันแกฉันแล้วปั๊บแกก็ไปเดินเก็บข้าวเก็บหยังครับ เพื่อที่จะเอาไปไว้อยู่ไอ้ ใต้ต้นไม้ไงครับ ตอนที่ว่าแกจะเก็บครับ แกไปเห็นตัวเลขครับ ไปเห็นตัวเลขที่ว่าเป็นเม็ดข้าวนะ เป็นเม็ดข้าวที่ว่าแกนำถวายให้หลวงตาครับ เม็ดข้าวเรียงกันเป็นตัวเลขครับ ปู่จันแกเห็นเม็ดข้าวครับ คือเลข297 297ครับ ที่ว่าปู่จันแกเห็นเป็นตัวเลข นี่คือเลขที่ว่าปู่จันเห็นเม็ดเดียวหางเดียวนะครับ คือ297อย่าลืมครับ อาจจะเป็น267ก็ได้ หรืออาจจะเป็น291ก็ได้เนาะ อันนี้คือเราซื้อกันไว้สินะ ปู่จันน่ะแกเห็นเม็ดเดียวคือ297แต่ถ้าว่าอีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็น291หรือ267 ก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็น261ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าชอบนะครับแต่ว่าเม็ดเดียวครับคือ297ที่ว่าปู่จันทร์แกเห็น หลังจากนั้นครับปู่จันทร์แกเห็นแกก็ ยกมือไหว้ครับแล้วก็พยายามเก็บกดเก็บของเก็บนะครับแกก็เดินไปเลยครับในความฝันเดินหายแวบไปเลยครับจนตัวเองตื่น นี่คือความฝันของปู่จันทร์ ผมอาจจะเล่ายาวนิดนึงครับก็เพราะว่าปู่จันทร์แกเล่ายาว แกเล่ายาวมากครับปู่จันทร์ เล่ารายละเอียดประมาณนั้นประมาณนี้ประมาณนั้นประมาณนี้ครับผมก็เลยพูดยาวหน่อยนึงครับแต่ตัวเลขที่ว่าปู่จันทร์เห็นครับหางเดียวเม็ดเดียวคือ297หรือบางคนอาจจะไปซื้อ267 291 261ก็แล้วแต่ครับเนาะครับเนาะแล้วแต่ชอบเห็นบอกครับบางเทื่อว่า ฝันในหางเดียวแต่ว่าเวลาไปซื้อ เฮาจริงๆครับเฮากับบ่กล้าไปซื้อเหมือนกันครับว่าเฮาอาจจะไปซื้อหางเดียวจริงไหมเฮากับต้องไปซื้อกันไว้ก็มีอย่างนี้นะครับ อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเนาะเผื่อมันจะมาปู่จันทร์แกบอกว่าน่าจะเป็นผีพระธุดงค์ครับบอกเลข297มายากไหม กับบ่ฮู้ครับเนาะมันอาจจะมาก็ได้เนาะอาจจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ครับเราอาจจะชอบก็ได้เนาะอาจจะตัดเลน29 97 67 27ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าเราจะชอบ ส่วนตัวผมครับผมคิดว่าทุกตัวเลขมันมีโอกาสหมดครับมันมีโอกาสมาหมดเลยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมาหางไหนแค่นั้นเองครับก็ต้องขอขอบคุณความฝันของปู่จันทร์และก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังอาจจะยาวหน่อยนึงครับแต่ก็อยากให้คนได้ฟัง เพราะว่าความฝันบางคนอาจจะฝันได้อย่างนู้นอย่างนี้บางคนอาจจะฝันสั้นบางคนอาจจะฝันยาวก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะแต่สำหรับผมผมก็อยากอธิบายความฝันให้ทุกคนได้ฟังรายละเอียดนะครับ1 เมษายน 67ขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับเผื่ออาจจะได้โชครางวัลใหญ่ๆขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ